เรียกได้ว่าเปิดกล้องกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์หอบฝัน ภาพยนตร์ที่สร้างจากชีวิตจริงนะครับอิงจากชีวิตอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีการบวงสรวงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำทีมโดยบอสโจยมนินทร์ครับผู้อำนวยการสร้างซอนุชน้องอิงเพชรบ้านแพงพ่อเอกแม่หน่อยครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านที่มาร่วมเป็นสิริมงคลครับในงานบวงสรวงภาพยนตร์หอบฝันเมื่อวานนี้นะครับซึ่งวันนี้ครับทุกคนทางด้านคุณแบงค์ท้องทุ่งผู้กำกับบอสโจยมนินทร์แล้วก็ทีมงานครับก็เปิดกล้องทันทีครับทุกคนไม่รอช้าเมื่อเช้านี้เราจะเห็นได้ว่ามีทั้งอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแม่ปิยพรเมืองยโสครับรวมถึงแม่หน่อยพ่อเอกใช่ไหมครับรวมถึงน้องยูมิแล้วก็ดารานักแสดงต่างๆที่ไปร่วมเข้าฉากในวันนี้นะครับชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนเนี่ยเฝ้ารอรอเชียร์รอชมกันอยู่นะครับวันนี้ฝากทุกคนด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องมิ่มข่าวกระแสเพราะว่าเราจะมาอัปเดตกันแบบเรียลไทม์เลยสำหรับความเคลื่อนไหวของภาพยนตร์หอบฝันซึ่งวันนี้แน่นอนว่าเปิดกล้องกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ location ในการถ่ายทำเนี่ยก็จะเป็นแถวแถวนะครับโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนที่บ้านแพงโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนั่นเองนะครับเกิดอะไรขึ้นกับทุกคนแฟนเพจของพี่กี้ของแท้แอปแอแอปแอนะครับได้โพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบร่ายยาวแล้วก็พูดถึงน้องเอาไว้ได้ดีมากๆครับพี่กี้ได้เขียนข้อความเอาไว้แบบนี้นะครับบอสโจยมนินทร์ควงนางเอกคู่บุญอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำพิธีบวงสรวงเปิดกล้องถ่ายทำภาพยนตร์หอบฝันซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่เล่าจากชีวิตจริงในวัยเด็กของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวัยเด็กนะครับก่อนที่จะก้าวมาเป็นนางเอกหมอลำแถวหน้าของประเทศไทยโอ้โหทุกคนนี่คือจากปากพี่กี้นะครับอุ๋งอิ๋งคือนางเอกหมอลำแถวหน้าของประเทศไทยแถมดังไกลไปถึงต่างประเทศครับคาดว่าน่าจะได้ลงจอเงินในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้แฟนคลับนะครับเตรียมรอรับชมได้เลยอีกี้ไปรอบสื่อแน่นอนนะครับนี่คือข้อความของทุกคนที่ทางด้านพี่กี้ครับได้มีการเขียนเอาไว้นะครับเรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันแบบรัวๆนั่นเองครับทุกคนก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพจพี่กี้ของแท้ด้วยที่ได้มีการพูดถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อวานนี้นั่นเองครับทุกคนแน่นอนว่าวันนี้เราจะเห็นได้ว่ามี หลายท่านมากๆครับที่ได้ไปร่วมฉากครับไม่ว่าจะเป็นแม่หน่อยใช่ไหมครับแม่หน่อยเนี่ยโพสต์บอกว่านางเอกน้อยแล้วก็นางเอกใหญ่ครับทุกคนโดยโพสต์รูปคู่กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อเช้านี้นะครับทุกคนและบรรยากาศการถ่ายทำเราจะเห็นได้ว่าวันนี้อุ๋งอิ๋งกับน้องยูมิประกบกันแล้วครับทุกคนอุ๋งอิ๋งตอนโตแล้วก็อุ๋งอิ๋งตอนเล็กนะครับทุกคนก็โอ้โหหน้ามีความคล้ายกันมากเลยนะหน้ามีความแบ้ๆเหมือนกันครับทุกคนและน้องยูมิเนี่ยเป็นคนที่สามารถร้องเพลงได้ในระดับหนึ่งเนาะทุกคนในวัยประมาณสิบขวบนั่นเองนะครับทุกคนตอนแรกน้องอิงกับกระแสเนี่ยคิดนะว่าเอ๊ะอุ๋งอิงในวัยเด็กเนี่ยจะเป็นใครมาแสดงจะเป็นน้องลำเพลินหรือว่าน้องลำแพนหรือเปล่าปรากฏว่าน้องลำเพลินครับได้โพสต์ผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองขอพ่อโจบอกว่าให้ ลำเพลินเนี่ยแสดงเป็นพี่อุ๋งอิงในวัยเด็กได้ไหมในช่วง เจ็ดแปด ขวบนะครับส่วนพี่ยูมิก็เป็นช่วง สิบ ขวบใช่ไหมครับทุกคนก็โอ้โหน่ารักมากๆครับน้องลำเพลินเนี่ยก็อยากจะเล่นเป็นพี่อุ๋งอิงด้วยตัวเองเลยครับทุกคนนี่คือความผูกพันเนาะของพี่สาวกับน้องสาวนั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าน่าติดตามมากๆสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับและยิ่งเมื่อวานนี้ครับทุกคนอาจารย์รามินนะครับได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวของอิงเพชรบ้านแพงในวัยเด็กที่น้องเนี่ยเข้าไปนั่งพับเพียบนะทุกคนแล้วก็ยกมือไหว้แล้วก็มีการแบบว่าขอรับให้อาจารย์เนี่ยแต่งเพลงให้นะครับปรากฏว่าไม่กี่เดือนครับอุ๋งอิงน้องก็โด่งดังเปรี้ยงบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนอะไรก็เกิดขึ้นได้เด็กผู้หญิงคนนี้ไม่เคยรอโอกาสมาหาตัวเองครับน้องเป็นคนที่ไขว่คว้าหาโอกาสนั้นๆด้วยตัวเองครับทุกคน จุดประสงค์หลักๆก็แค่อยากจะหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวเนาะอยากจะเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่อยากจะส่งน้องเรียนเท่านั้นครับทุกคนด้วยค่าตัวหลักร้อยใครจะคิดล่ะครับทุกคนว่าชีวิตเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับจะพลิกผันดวงจะเป็นซูเปอร์สตาร์หมอลำนะครับแล้วก็ถูกสนับสนุนจาก เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยทั่วประเทศขนาดนี้นั่นเองนะครับทุกคนก็ถือได้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้น่าติดตามมากๆแล้วก็เราไปสะดุดคำพูดของพี่กี้เนาะที่ได้มีการออกมาโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือนางเอกหมอลำแถวหน้าคือน้องอาจจะไม่ได้ถึงคำว่านางเอกแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมองว่าน้องมีชื่อเสียงโด่งดังจากคำว่าหมอลำนี้ได้เลยเนาะทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยน้องมาทำให้กระแสของหมอลำเนี่ย fever นะครับเกิดจากการให้โอกาสจากพ่อโจด้วยรวมถึงการปูโซเชียลจากพ่อโจด้วยครับทุกคนเรียกได้ว่าคลิปของน้องเนี่ยไปเด้งถึงคนทั่วประเทศและก็หลายคนเนี่ยรู้จักน้องจากคลิปที่น้องมาสมัครหลังฮ้านนั่นเองนะครับและตอนนี้ครับทุกคนคลิปที่น้องมาสมัครหลังฮ้านก็ทะลุ ห้า ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนโอ้โหโหน่าติดตามมากๆนะครับนะแล้วก็หนังเรื่องนี้นะครับฉายในกลุ่มปิดบัตรเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นครับทุกคนเนาะสำหรับหนังเรื่องหอบฝันก็ถือว่าน่าติดตามมากๆวันนี้โอ้โหการถ่ายทำอะไรต่างๆก็เต็มไปด้วยความสุขนะครับเห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวิ่งไปกลางทุ่งนาด้วยนะครับนะแล้วก็วันนี้มีการอัปเดตเรื่อยๆผ่านแฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจอะไรเงี้ยก็มีการถ่ายทำให้กับพวกเราเนี่ยได้ดูเป็นน้ำจิ้มกันเรื่อยๆเนาะทุกคนหลายคนบอกว่าอดใจรอไม่ไหวแล้วกับการชมภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวท้ายคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะนำคลิปนะครับบรรยากาศที่ทางด้านพี่รามินเนาะทุกคนได้ออกมาเปิดเผยนะครับเกี่ยวกับชีวิตอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในช่วงที่น้องเนี่ยยังไม่ได้เข้าวงการเนาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือมีความสู้ชีวิตมากๆไม่เคยรอโอกาสวิ่งเข้าหาน้องเป็นคนที่วิ่งเข้าหาโอกาสให้กับตัวเองนั่นเองนะครับ
ว่ามันเป็นงานเล็กๆ จัดขึ้นที่วัดบ้านละออกนะครับ ประมาณตอนเที่ยงนะ เที่ยงกว่าๆก็ไม่ได้คิดอะไร ก็แค่ว่า เออ เราแค่มีความรู้สึกว่า น้องก็ไปไกลเนาะอืมจนหอดมือนี้ก็ผ่านไป แล้วก็ผมขับรถ กับพี่ๆกับทีมงานออกไปทานข้าว ประมาณบ่ายสาม หลังจากที่ผมดูตอนเที่ยงนะครับ ประมาณบ่ายสาม ทีนี้ บ่เสือก็ต้องเสือ น้องอุ๋งอิง แอดมา แอดมาเป็นเพื่อน เอ้าเฮ้ยเพิ่งเปิดดูรูปเมื่อตอนเที่ยงนี่เองผมรับแอดปุ๊บน้องแชทมาว่าขอบคุณที่รับแอดนะครับเออนะคะผมก็เลยส่งข้อความแชทกลับไปหนูเฟซจริงบ่นี่ เราเฟซเก่าไปใส่เฟซเก่าเขาบ่ได้ค่ะอ้ายนู่นนั่นได้คุยกันสักพักหนึ่งผมก็เลยว่าอ้ายงง อ้ายกำลังเปิดพอรูปนี่ เนี่ยเมื่อตอนเที่ยงก็เลยส่งให้น้องดู อืมอ้ายยินดีนำเด้ออ้ายยินดีนำก็เลยคิดถึงเรื่องเก่าๆย้อนกลับไปกับความพยายามของเด็กคนนี้ พี่น้องเชื่อบ่ครับว่า น้องเคยมาส่งข้อความมาตอนผมเปิดร้านบักหมาหน่อยอยู่ศรีสะเกษอ้ายรับนักร้องแม่นบ่คะเห็นโพสต์นู่นนี่นั่นน้องส่งมา เราก็เลยถามอายุ หนูอายุเท่าไหร่ อืม น้องบอกว่าสิบหกปีถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะในข้อความในแชท ในแชทเก่าเฟซเก่าน้อง อุ้ยหนู หล่าเอ้ยบ่ทันหนอดสิบแปดเลย ถามว่าอยากรับบ่ก็อยากรับแหละแต่ว่าอายุไม่ถึงเราความเสี่ยงเรามันสูงในการเพราะว่าเราเป็นร้านเหมือน เปิดเป็นอิเล็กโทรนก็นั่ง จิบเหล้าจิบเบียร์ได้อย่างสินะครับเป็นร้านแบบเชิงร้านอาหารกึ่งร้านเหล้าก็เลยไม่กล้ารับน้องอุ้ยหล่าไอ้บ่ทันได้รับเด้ออายุยังซ้ำนี่ ก็ ไม่ได้ทักหากัน ก็ผ่านไปไม่ใช่ไม่ได้ทักหากันเราก็ผ่านไปจนกระทั่งมื้อนึง ร้านผมเปิดแล้วน้องมาเป็นมวยแทนเขาเกิดมาเป็น นักร้องแทนเนาะ มีคนเอาน้องมาเข้าร้าน เราก็ได้ฟังได้เห็นความสามารถน้องแหละ ก็โอ้เด็กหน่อยผู้นี้บ่ธรรมดาเสียงบ่ธรรมดา ถือว่า ดีเลยล่ะ จนน้องก็มาเข้าร้านผมหลายครั้งหลายรอบจนสนิท จนได้ อ่าจ้างงานพอไงคือว่าได้ป้อนงานให้น้องเวลามีงาน อ่าต่างๆในศรีสะเกษหรือหยังก็ได้ป้อนงานให้น้องว่าอืมมามางานอืมจนมีงานหนึ่ง ที่ไปเจอกัน เป็นร้านครอบครัวตัวอ้วนเช็คงานมา ภาพนั้นก็ยังติดตาอยู่ครับ น้องมานั่งพับเพียบเรานั่งอยู่บนเก้าอี้แหละมานั่งพับเพียบแล้วยกมือ ยกมือ พนมมือไหว้อ่ะ อ้าย เขียนเพลงให้หนูแน่จ้าหนูขอเพลงแน่จ้าเพื่อมีโอกาสวาสนาดังคือเขาเขาสตันสตันกับความกล้าความพยายามที่เขากล้าขอความพยายามที่เขากล้าพูด ความพยายามที่เขากล้าแสดงออกสตันไปพักหนึ่งจนได้บอกความว่า หนู การเขียนเพลงของอ้ายอ่ะ อืมอ้ายบ่เป็นมืออาชีพอ้ายเขียนเพลงตามฟีลตามอารมณ์แล้วแต่สิคิดออกหรือว่าสิคิดได้หรือแต่สิเขียนได้ มันบอกบ่ได้ว่ามันสิมายามใด ว่าจังซี่เด้อล่ะ ผมก็บอกน้องไปว่าทุกอย่างมันมีเวลาของมัน ฮอดเวลามันจะมาเองมัน เหมือนถ้าหนูอยากได้เพลงจากอ้าย คันถึงเวลาของมันอีหลีเดี๋ยวหนูก็จะได้เอง มันมีเวลาของมันอยู่เพราะฉะนั้นสู้ๆ พยายามต่อนะ เป็นกำลังใจให้เด้อ หลังจากวันนั้น ไม่กี่เดือน น้องคือ ศิลปิน หรือว่าหมอลำน้อยของเพชรบ้านแพง ได้ขึ้นเวทีเพชรบ้านแพง ผมนี่สตันขนลุกเลย แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ติดต่อน้องหรอกครับ ก็ก็แสดงความยินดีอยู่ห่างๆแต่วันนี้ดีใจนะ ดีใจที่หนูทักมา ดีใจที่หนูแอดมา แล้วก็ดีใจที่หนูยังคิดถึงผู้ชายคนนี้ ดังๆ ปังๆ แบบนี้ ตลอดปีตลอดไปเด้อเป็นที่ฮักของพี่ๆน้องๆอ่า ของ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงตลอดไปนะครับ ขอบคุณที่คิดถึงนะครับ